ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับกระผมนะครับผม เซียนโป้นะผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะผมวันนี้โดยกับผมเซียนโป้เองนะผม ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะผม โดยกับผมเซียนโป้นะผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะผม ก็มาเที่ยวทุ่งนาครับผมมาเที่ยวทุ่งนามาดูการทำนา นะครับผม ของเซียนโป้นะครับผมหรือว่าของคนใกล้ๆบ้านเซียนโป้กันแล้วกันนะครับผม ไปครับผมไปชมบรรยากาศการทำนา กันแล้วกันนะครับผมไปครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ไปชมบรรยากาศนะครับผมไปชมการ บรรยากาศการ ทำนาของบ้านเซียนโป้นะครับผมว่า จะเป็นอย่างไรก็ได้กันนะครับผมดูนะครับผมการเตรียมดิน การเตรียมดินหว่านข้าวนะครับผมในรุ่นต่อไปนี่นะครับผม ไปครับผม นี่นะครับผมทางนู้นเขาหว่านแล้วนะครับผมทางนู้นข้างบนนะครับผม ชมบรรยากาศกันนะครับผมชมบรรยากาศการทำนานี่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็แวะมา เยี่ยมเยือนทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง หลังจากที่หาปลาหาเห็ดมานานนะครับผม ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาชม ทุ่งนาบ้างก็ได้กันนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับผมมาชมทุ่งนาเรื่อยๆก็แล้วกัน วันนี้ก็นี่นะผมก็เป็นการเตรียมดิน ในการหว่านนะครับผม โน่น ไปชมกันครับผมชมเรื่อยๆครับผม บรรยากาศยามแรงนะครับผมมันก็น่าจะมีปลานะครับผมถามว่ามีปลาไหมมีนะครับผม แต่ก็อาจจะเล็กน้อย นี่แหละครับผม โอ้นกก็หลายๆครับผม นี่นะครับ ไปชมกันเลยนู่นนกอะไรไม่รู้เป็นฝูงเลยเห็นหรือเปล่าครับผม เห็นหรือเปล่านกอะไรไม่รู้เป็นฝูงเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับผม นู่นไงนกคอยจิบป่าอยู่นะครับผม โอ้ โอ้ นี่นะครับผมเป็นบรรยากาศ ยามแล้งๆครับผม เป็นบรรยากาศยามแล้งๆ ดูนะครับผม นี่นะครับผมมันเป็นการทำนาแล้วผมมันเป็นการทำนา ดูเอานะครับผม นี่นะครับผม ไปชมใกล้ๆกันเลยครับผมชมใกล้ๆกันเลย วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็มาชม วิวทุ่งนากันแล้วกันนะครับผม ไปชมรอบๆกันครับผมนี่นะครับผม ชมรอบๆกันแล้วกัน โน่นดอยรับงาครับผมดอยรับงา ดอยรับงาก็สวยอยู่ สวยยามเย็นเนี่ยผม ชมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมบางทีก็ อาจจะไม่มีคำบรรยายใดๆนะครับผม อาจจะไม่มีคำบรรยายใดๆก็มาชมกันเรื่อยๆก็แล้วกัน มาแล้วมาแล้ว โอ้โหดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับ สุดยอดครับผม นะครับผม ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกัน นี่แน่ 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 นี่นะครับผม ดูบรรยากาศ นี่แน่ นี่นะครับผม บรรยากาศการทำนานะครับผมของบ้านเซียนโป้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูเลย ใส่โค้งมา มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่แหละ นี่นะครับผม สุดยอด ไปแล้วครับผม โอ้บรรยากาศดีแท้ครับผม เดี๋ยวหาดูปลาก่อนไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า <laughs> ลุยครับ ก็มาเที่ยวมายามนะครับผมมาเที่ยวมายามเจ้าของนานะครับผม ก็คือนาของเซียนโป้เองก็เที่ยวมายามก็แล้วกันนะครับผม มายามเขา นี่นะผมบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นแบบนี้นะผม ก็ คลิปนี้ก็กับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก็นะครับผม เพราะว่าเซียนโป้ก็จะเดิน เลาะกลับแล้วครับผม มาดูปลาเฉยๆมาดูบรรยากาศแล้วครับผม สวัสดีนะครับผม วันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ